สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็มาเจอแล้วครับอ่าพ่อค้าเลี้ยงแพะ <laughs> นี่แหละครับผมเพิ่นมีแพะหลายพี่น้องมันเคยถ่ายให้เพิ่นแล้วครั้งนึงครับของพี่รัตน์เนาะครับเนาะอยู่บ้านของเกลือครับผมเดี๋ยวมื้อนี้สิไปถ่ายคอกเพิ่นให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าตัวใดเพิ่นสิขายแน่ว่าดิ <laughs> ตามมาแล้วเพิ่นบอกว่าโอ้ยขายไปเบิดแล้วว่าซั่นจนว่าบ่มีแพะขายว่าซั่นพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเฮาตามไปถ่ายอยู่คอกเพิ่นนำกันครับผมครับผมเอาไว้ซ้ำนี้เดี๋ยวผมตามไปครับผมครับผมขอบคุณครับผม นี่แหละครับพี่น้องก็มาถึงบ้านเพื่อนเราครับผมนี่ครับผมนี่บ้านพี่รัฐเนาะครับเนาะแต่ได้ข่าวว่าเพิ่นตั้งชื่อฟาร์มแล้วว่าครับผมอย่าไปทอมสอบถามเพิ่นว่าฟาร์มชื่อฟาร์มหยังเนาะครับ เดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นดูเบิ่งแพะข้างในพี่น้อง
แต่อาศัยลูกลังละมันสิ
อืม
สั่นถอยเข้าถอยออกมันลำบาก
แม่นต้องใส่ลูกรังนี่พี่เนาะ แต่ลูกรังเนี่ยมันอันนี้เวลาเหยียบมันจังงันมี
อืม
แต่ที่มันเหยียบไปจะมามันก็ยุบๆไปเรื่อยเนาะ
โอเคหารถไถหน่อยเขาค่อยดันเขามาเด้อ
ครับ ปรับขึ้นมาให้มันดีๆแลนี่
บ่ไหว
อืม นี่แหละครับพี่น้องบ่ได้มาอัปอัปเดตนานแล้วเนาะ <laughs> โดนเติบแล้วครับผม
ช่วงนี้ล่ะ
ครับผม แล้วเราเป็นจั่งใดพี่เฮาเฮาเลี้ยงมานี่ เฮาเลี้ยงมานี่โอเคบ่
ก็โอเคอยู่เด้โอเคอยู่เด้
เกือบปีแล้วมั้งเนาะ เกือบปีแล้วเดะเนาะ
เออง่ายเด้
ง่ายบ่
เออง่าย
ง่ายดีกว่างัวควายบ่
ถึงว่าหน้าแล้งนี่หญ้างัวตายเด้
อือๆๆๆๆ
แม่นบ่กฐินบ่ตาย
ครับผม โอ้
หญ้าตาย
โอ้ประโยชน์จั่งซี้
<laughs> เออเฮา
แต่ว่าหน้าฝนกฐินก็ได้กินอยู่
ก็ได้กิน
แต่ว่าหน้าแล้งกฐินก็บ่ตาย
หน้าแล้งกฐินก็บ่ตาย
แต่ว่างัวนี่หน้าแล้งงัวหญ้าตายให้กินแต่เฟือง
งัวนี่หญ้าอยากตายเด้อกินเฟืองแหน่ผู้ใดปลูกไว้ก็พอได้กิน
เออ ครับแล้วมันก็เพิ่มต้นทุนเราเนาะโอ้พี่น้องนี่ครับผมว่าแต่ข้อแตกต่างครับผมอืม
แม่น อืมแตกต่างตัว
อืม
ข้อยอยากลดงัวอยู่
อืม
เอามาเพิ่มซุมนี่สั่งแต่แม่แบบหันมาโลดว่าซั่น
ว่า เออ ครับ อืม
ค่อยทยอยปล่อยออกที่
ถึงจะได้ปล่อยออกไป
สิค่อยทยอยปล่อยซุมนี่ล่ะออกไปเรื่อยๆแล้วก็สิสั่งซุมหันเข้ามาเพิ่ม
อืม โอ้สั่งซุมซุมนี่บ่ซุมที่ว่ามาตรฐานนี่เนาะ
อ่าสั่งซุมนี่เข้ามาเพิ่มว่าซั่น
ซุมนี่เลือดสูงบ่พี่นี่
เลือดสูงอยู่ซุม
อืมนี่พี่น้อง อู้แต่ว่าผมเลี้ยงพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยมีตัวใหญ่อันนี้เลือดสูงนี่เพิ่นเพิ่นคัดไว้สองแบบเนาะ
อ่าคัดไว้สองแบบ
ที่ ที่ปล่อยซุมนี่เนาะ
ซุมนี่เริ่ม
อืมๆ
คือว่า ค่อยทยอยออกเอา
ทยอยออกทยอยออกอะเนาะอืมทยอยออกเอาแต่ว่าสิมาเน้นซุมนี้
อืม สิมาเน้นซุมนี้ไว้
สิมาเน้นซุมเลือดเลือดสูง
อืม เลือดสูงลูกมันอยากใหญ่เร็วกว่าอยู่นิดหน่อย
อืม ใหญ่เริ่มก็หนักอยู่เนาะพี่ว่า
แม่น
มันหนักดีกว่าครับผมครับผม
แม่นแม่น น้ำหนักได้แล้วใหญ่เร็วกว่ากันอยู่นิดหน่อยอยู่
อ๋ออืมหนักๆแต่จริงๆแล้วก็การดูแลมันก็จะมันจะแข็งแรงกว่าเนาะ
อืม แข็งแรงแข็งแรงอยู่ดอก
อืมแข็งแรงกว่าพี่เนาะ
มัน ความแข็งแรงมันพอกันล่ะ
พอกันเนาะ
อ่าพอ
อืมแต่ว่าการเติบเจริญเติบโตมันเจริญเติบโตกว่า
การเจริญเติบโตนี่เรื่องน้ำหนักนี่เออ ต้องสิสิมากกว่าเด้อ
โอ้ทางพี่บ่ทางเลือดสูงนี่บ่
เออมันสิมันสิล่ำกว่ากันนะ
อ๋อ
เบิ่งแล้ว
เออๆผมเบิ่งแล้วก็ล้ำอยู่พู้นน่ะ
อืม
พู้นน่ะ ขนาดแม่ท้องมันพู้นน่ะบักอย่างใหญ่ส่ำตัวผู้เลยผมว่า
เตี้ย มันบ่สูงหัก
อืมพู้นน่ะ
หากแต่ว่ามันหนา
อืม ขามันพู้นน่ะขามันส่ำขาหมาเลยพู้นน่ะบักอย่างใหญ่เลยพู้นน่ะ โอ้พี่น้องพู้น นี่ แต่ว่าแกที่เราปล่อยไปแล้วนะแกเนาะ
แกปล่อยไปแล้ว
อืมแกปล่อยไปแล้วพี่น้อง
เอาไป ไปทับพริก
อืมปล่อยไปแล้วตะพริก
ไม่ได้ทับพริก
อ๋อตะพริก
ยังสั่งเขาไว้อยู่ว่า
อืม อืม
เดี๋ยวจะไปขอคืนอยู่เด้อพันมันวะ
อ๋อสิสิไปขอคืนอยู่
หาเขาคิดอยากเลี้ยงนะ
ยังอยากเลี้ยงอยู่อีกอยู่ <laughs> อยากเลี้ยงอีกอยู่
<laughs> อยากอยากอยู่ดิ อยากอยู่เออ
อืม
แต่ช่วงนั้นมันขาดพ่อแพะเขาก็ขาดเงินซื้อพ่อแพะอีก
อ๋อ เออเราก็เลยสับเปลี่ยนกัน
เออก็เลย
อืม
เปลี่ยนมาใส่
แต่ช่วงนี้พอแล้วเนาะเราก็อยากได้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 แกะไว้ลงดินซื่อดิ
พอแล้ว พอได้แล้วอยากได้อยู่แกะบัดนี้
อืม อืมจังหวะก็สับกันเนาะ
ให้เขาลดงัวลงก่อน
อืม
ค่อยสิเวยเอาแกะมาลงอีกเทื่อนึง
โอ้งัวโอ้งัวก็สิขายอีก
งัวก็สิค่อยปล่อยออกไปเรื่อยๆ
ค่อยปล่อยออกไปเนาะอืม
นี่ใกล้คลอด
ตัวนี้ใกล้คลอดแล้วนะพี่น้อง
นมเต็มที่เลย
โอ้ยพี่พี่น้องพี่น้อง เนี่ย
นมสวดออกดากแล้ว
อืมพุ่น ข้อดีในข้อดีในการเลี้ยงแพะนี่คือว่า หาหญ้าหญ้ากฐินได้ง่ายทุกอ่าทุกเวลาเนาะ
มีทุกฤดูละ
เออทุกฤดูเนาะครับผมหน้าฝนก็มีว่าติ
อืม หน้าฝนก็มีหน้าแล้งก็บ่ตาย
หน้าแล้งก็มีเนาะแต่ว่าสำหรับงัวนี่หน้าแล้งบ่มีว่าติ
หน้าแล้งก็หลาย หน้าแล้งก็ขาดหญ้าแน่อยู่
<laughs> ขาดจากแท้เนาะ
อืม
ครับผมเออมันก็ดีเนาะ
มันดีคนละอย่าง
ดีคนละอย่างเนาะอืม
งัวก็ เขาก็ขายเทื่อนึงมันก็ได้หลายอยู่ดอกแต่ว่า
ครับผมอืม
มันใช้เวลาโดน
ใช้เวลาโดน
โดนอยู่เวลา
โอ้ปีสองปีพู้นแหล้วพี่ที่ใหญ่เนาะ
อืม เวลาโดนก็หลาย
อืม
ระยะปีสองปีซุมนี้เขาได้ขายไปสองรุ่นสามรุ่นแล้ว
ครับผม อืม
ไม่ได้เล่น
นี่ล่ะเนี่ยพี่รัฐเนาะนี่ๆๆๆจำได้บ่นี่เออ <laughs> เลี้ยงจนว่าชำนาญแล้วนะพี่เนาะ
เนี่ย <laughs> โอ้
เออเลี้ยงจนชำนาญแล้วครับผม
ต่อสู้กันหลายยกแล้วนี่
หลายยกแล้วเนาะ
ตายกันหลายกัน
ตายแล้ว <laughs> เอามาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนี่พี่
เห็นว่านอกนอก กอดกินเกลือนี่แล้ว
อ๋อมากินเกลือเอาพี่ก็ยังไว้สูงแท้
มันยังหัวดี เอาไว้มันได้ยื้อออกกำลังไปในตัวไป้เลย
โอ เอาข้อดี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 
มันได้กินอยู่
อ๋อให้มันออกกำลังกายว่าติ
แมน
อ๋อให้มันกินสบายหลายมันอันบ่นี่เนาะ <laughs>
ใช่บ่ต้องต้องให้มันยากๆจักหน่อย
เออมันยังยากหน่อยให้มันต้องมีความสามารถเนาะเออขอทาเออนี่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 ขอทา
ใช่ บางทีแม่ก็มายืนเทียมอยู่นี่ให้ลูกคมหลังกิน
บ่ โอ้
มัน เอาของมันกินจนได้
อืม เอากินจนได้
เออ
อยากกินเอากินจนได้นะเออนี่บ่เคยเห็นนี่นี่พี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาก้อนเกลือไปบักอย่างสูงให้มันกระโดดกินเอาเออส่ำออกกำลังกายเนาะยืดตัวพร้อมเนาะ
เออ น่า สิ ยืดตนยืดโตไป
เออนี่เอาเอาเอาโดดขึ้นไปบ่เออปั๊บปั๊บ
ปั๊บ
<laughs>
<laughs>
เออเออเออ เอ้ยเอาเอาบ่ได้งวนไหมเอาไหมเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว <laughs> เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วนี่เอาเอาโอ้มันเฮ็ด
ที่ท้องมาเนี่ยจักพอจักใดเฮาก็บ่ฮู้ซื้อแม่ท้องมา
อ๋อ
นั่น
อืม
ตั้งท้องใหม่แล้ว
อืมตั้งท้องใหม่กันเนาะ เออก็ท่าอยู่
<laughs>
<laughs> ถ้าตัวใหญ่นี่กินง่ายตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันก็พอดีล่ะ
พอดีแต่ว่าตัวน้อยมันพู้นแหล้ว
ตัวน้อยก็อาศัยความสามารถเฉพาะตัวแน่
อืม ไกความสามารถแม่นนั่นติบ่มันตัวน้อยเนาะ แต่เมื่อกี้มันก็ยังดึงได้อยู่เดะเนาะ
ได้มันกินได้ก็
เอ้ยครับผมพี่น้อง
เบิ่งแล้วก็กินได้ทุกตัวอยู่ก็เลยอ่ะปล่อยมันมาออกกำลังกายไป
ครับ อืม ครับผม ออกกำลังกายเนาะ <laughs> เออเข้าท่าเว้ย
แห่งอันบ่ได้ปล่อยเฮาบ่ได้ปล่อยไล่ธงเนาะ
บ่ได้ปล่อยในทุ่งเนาะอืม
ออกกำลังกายไปในโตไปโลดว่า
แม่นนั่นติ
ไล่ธงมันก็เยอะขึ้นต้นไม้หม้องนั้นหม้องนี้ไปกึบกระทุนไปเด้น
แม่นนั่นแหล้ว เบิ่งพี่น้องมันจะกระโดดเด้อลองลองเบิ่งกระโดดเด้อเอาเอาเอากระโดดอีกเอาอืมอืม
กำลัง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 หัน
อืมเอาเอาเอา <laughs> เอาจั่งใดวะกูจะเอาจั่งใดวะนี่เนาะเอาเอางงงเอาเอาเอาอาเอาเอาเอายึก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 
มึง มึงห่างโพดมา
<laughs> เอ้ยห่างโคตรโอ้ย คล้ายๆเนาะคล้ายๆอันไอ้อีตนเนาะตัวอันจิ้งจกจิ้งเจ๊กหยังอะเนาะเออเนาะ <laughs> เนาะเออ
ยืนเป็นจิ้งโจ้แล้วเด้
ไอ้จิ้งโจ้คล้ายๆจิ้งโจ้คล้ายๆจิ้งโจ้ย่างนี่สองขานี่เออว่ะ
เราได้
วิธี
ได้กฐินไปน้อยนึง
อืมนี่ก็
รออยู่นี่
อืมรอรอกฐินเนาะ
อืมยังบ่อิ่ม
บ่ทันอิ่ม
ยัง
แต่ว่าผมว่าก็หลายเด้อเนาะ ของพี่นี่สุดยอดเลยเนาะ อืมแท้พี่น้องครับผมเบิ่งไว้พี่น้องเป็นตัวอย่างนะเอาเอาพี่น้องเอาแล้วนี่ๆปั๊บปั๊บจับ จับนานบ่แม่นตัวเก่านั่นบ่
เข้านี่แล้ว
อ้าว <laughs> ห่างเอ้
ว้า ตะกี้แขนต่ำๆเนาะ
บ่
แขนต่ำเพราะมัน
อืม
เห็นตัวนึงกินตัวนึงก็อยากกิน
อ๋อ
ลูบใส่บัดนี้แกงอยู่นี่ติมันต่ำเสียกมันแทงยัน
อืมอืม อืม
โอ้ย
อืม
จะนานนั่งหัวขวนมัน
เหรอ <chuckles>
มันหมุนนะ
เออเชือกก็หมุนอยู่เนี่ย
<laughs> ตัวนั้นก็เยอะตัวนี้ก็เยอะ
อืมเข้าท่าเว้ยอืมอืม
เอาเอาวะ
อืม
<laughs> หัวเหอเขาเขาแดงเบิดดิ
อืม
นี่ต่ำเกียก
อืม เบิ่ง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 สิขึ้นพี่น้องเบิ่งเบิ่งสิขึ้น เอา
ย่านย่าน ย่านตัวใหญ่
แต่ผมเห็นเห็นหลายฟาร์มที่ที่ว่าเขาจะปล่อยพวกธรรมดาเนาะแล้วก็มาหันมาเอาเลือดสูงๆเนาะ
อืม
เนาะ
เออเอา
เออเราก็พัฒนาไปเรื่อยเนาะ
ใจก็อยากได้เลือดสูงนั่นล่ะ
ครับผมอืม
มันก็ซื้อมามันก็ราคามันก็แพงกว่านี้แน่
อืมแม่นนั่นติ
จากสี่ห้าพันกว่าก็ตกเก้าพันกว่า
ครับผม อืม
คือน้อยนึง
อ้าวถ้าถ้าพี่พี่อยากปล่อยนี่ปล่อยนี่พี่สิ สิมีตัวปล่อยให้เพิ่นบ่นี่ถ้าเพิ่นพี่จะปล่อยนี่
ตอนนี้ยังบ่ทันมี
บ่นี่บ่ทันมีเนาะ
อ่ามีแต่ตัวผู้รุ่นนี้ล่ะนี่จังซี่ล่ะ
อ๋อตัวนี้ผู้นี่บ่อ๋อสิปล่อยตัวผู้นี่บ่
นี่จังซี่ล่ะ
หาเขาเอาไปขุนบ่นี่รึไปไป
เออรอให้มันเบิดผลรอราคานำล่ะราคาช่วงนี้มันเก้าสิบ
อืมลดราคานำอื มอืม
เขามาหาซื้อก็ได้
เขาหาซื้อเนาะ
เก้าสิบ
เก้าสิบพอดี เขาขายเป็นโลหรือเป็นตัวพี่เป็นเป็นเป็นพันบ่นี่
ตีเป็นโล
เป็นโลบ่
โลเก้าสิบ
อ๋อแต่ตัวนี้ก็น่ารักอยู่เดะนี่
โลเก้าสิบก็
อืม อ้วนขาใหญ่ดีพู้นน่ะพู้นน่ะ
เลยต้องรอก่อน
อืมโอ้ขาใหญ่ดีเว้ย อืมฉลาดเนาะขึ้นไปยังสูงกระโดดลงมาเนาะหมอนี่
เออ คุณ
<coughs> พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะเฮ้ยแพะมันฉลาดเดะนี่บ่แม่นธรรมดาเดะนี่ มันบ่มีแพะเดะนี่เนาะปลาแพะ
อยากสู้เขาอยู่ตัวนี่
เอออยากสู้เขาอยู่นี่ พี่เลี้ยงแพะนี่ผมว่าพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงสมบูรณ์นี่เนาะ
ช่วงนี้บ่ได้กินนั่นกากมัน
โอ้มีมีกากมันมากินพร้อมบ่เสริม อื
ที่จริงที่จริงอะเอากากสดนั่นล่ะเอามาหมัก
ม อืมกากมันมันสดมาหมักเนาะ
มาหมัก
อืมครับผม
หมักใส่ยีสต์หมักยีสต์เนาะ
เอาพี่อั่นขอฝากกดโทรให้พี่น้องแหน่หาเพิ่นอยากมาเยี่ยมฟาร์มอยากมาโทรมาสอบถามหาช่วงใดพี่มีแพะขายไหมครับผม
อ่าศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด
พี่อยู่ไส
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองเก้าสี่
สองเก้าสี่
ศูนย์หกหนึ่งสาม
ศูนย์หกหนึ่งสามเนาะ
อ่าบ้านอยู่หลังโรงเรียนนี่ละ
ครับผม อยู่อยู่อยู่บ้านใดพี่
บ้านหมู่แปด
ครับผม
บ้านภักดีแผ่นดินหรือบ้านคลองเกลือนี่ละ
โอ้ครับผม ตำบลตำบลหนองฝายเนาะ
ตำบลหนองมะควายอำเภอวัฒนาจังหวัดสระแก้ว
ครับผม พี่น้องมันถามว่าคือยังบ่บอกจังหวัดบอกตำบลบอกหยังแหน่ว่าซั่นว่า <laughs>
<laughs>
บางครั้งก็
เออ
บางครั้งเพิ่นก็ว่าคือยังบ่บอกราคาแพะแหน่ว่าซั่นว่าเนาะ
เออ
ราคาแพะมันก็แล้วแต่โตเนาะพี่เนาะ
แม่น
เออแล้วราคาแพะมันก็แล้วแต่โต
ราคาแพงก็ต้องต้องมาคุยกันเอาเนาะ
อืม ครับผมคุยกับเจ้าของฟาร์มเอาเนาะอืม
อืม เราซื้อมาก็คือจั่งซี้ละ
อืมจั่งซี้ล่ะ
เป็นโตเป็นหยังจั่งซี้ละ
ครับถ้าพี่น้องก็อยากการสอบถามเจ้าของฟาร์มเพิ่นว่าตัวใดได้ก็โทรมาสอบถามเอาพี่น้องเพราะว่าบางครั้งมันก็แต่เราเว้าตอนนี้เนาะพี่เนาะเวลาเราเลี้ยงไปไปบักมาบางครั้งพี่น้องมาเบิ่งอีก สองสาม เดือนบางครั้งมันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยแม่นบ่เออมันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยมันก็สิราคาหนึ่งเนาะ
แม่น แม่น
มันบ่แม่นราคาที่เราเว้ามื้อนี้เดะครับผมเพราะว่าเราลง YouTube ไปแล้วเนี่ยจักมื้อใดพี่น้องสิมาเบิ่งแม่นบ่พอมาเบิ่งแล้วมันก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยแม่นบ่ใหญ่ขึ้นราคาก็แตกต่างกันเนาะพี่เนาะ
มันก็ต้องมาเบิ่งโตอยู่แล้วล่ะเนาะ
เออครับผม อืมต้องมาเบิ่งตัวเด้อพี่น้องเด้อ
บอกราคาไปก็ได้
ครับผม อืม นี่ประสบการณ์การเลี้ยงแพะเนาะพี่เนาะสุดยอดแล้วนี่ อืมเอาพี่น้องฝากไว้เท่านี้ล่ะครับผมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับ